ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ดตอนนี้เขาก็ เจอแล้วค่ะเห็ดมิม นี่ เป็นหมูเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เขาเป็นหมู นี่เดี๋ยวเขาไปตัดขานะคะ เป็นหมูใหญ่เลยค่ะ เอาละ นี่ นี่ หลายจังค่ะเต็มกระตาแล้ว
ป้าดพุ่งหนึ่งเอานี่เบิ่งนี่นี่นี่ เอาตัวเนี้ยเบิ่งนี่ไปห้าไฟ
นี่เราก็เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งใหญ่ สองอัน นี่ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่เลย อืม เออนี่สองอัน นี่ โอ้ ว้าว นี่ จุดเดียว นี่ค่ะ นี่จุดเดียวนะคะ เก็บเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกยุมเดียวนะคะหกดอก นี่เห็ดเมมน้อยค่ะ นี่กำลังนึ่ง นี่เขาก็พออีกแล้วค่ะ เห็ดผึ้ง หนึ่งดอกนะคะ ดอกเดียว นี่กำลังงามเลยค่ะ นี่ โอ้อยู่ข้างหน้าคุณอีก หนึ่งดอก ไม่ หกต้น นี่ คล้ายๆใบไม้นะคะ นี่โอ้โหนอนกิน นี่ ตัวนี้กระตาเขาก็ได้ซันนี่อยู่ค่ะ เพราะว่าไทยเลยเพิ่งมา ตอนนี้เขาก็เจออีกหนึ่งดอก นี่ ใต้ใบไม้นะคะ นี่ ขอให้หมันหมาน นี่ หนึ่งดอก นี่กำลังกินดีจัง นี่อีก หนึ่งดอก ใต้ใบไม้ค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่เห็ดผึ้งแดงค่ะ นี่ เป็นยอมยอม แต่น้อยอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะหัวหลุด ก็นี่ค่ะสาม นี่ หัวจะหลุดแล้ว นี่เห็ดผึ้งแดงค่ะ คำแล้วก็เจออยู่นะคะ นี่ ดอกเล็กๆ สำนิ้วมือ แล้วก็ อยู่ทางนี้ดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็อยู่ข้างหน้าคุณอีก สองดอก ฮะ นี่เราก็เจออีกแล้วค่ะเห็ดผึ้งใหญ่ ยังมืดแล้วนะคะ นี่ ว้าว ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะกระตาเขาก็ได้ลายเติบแล้วนะคะมื้อนี้ อีกดอกหนึ่งค่ะ ผึ้งดำ ผึ้งว่านนะคะ ผึ้งหวานบ้านไทยเลย นี่ดอกใหญ่ค่ะซิงโบเห็นมืดแล้วนะคะ นี่ นี่ มีพี่ค่ะ หนึ่งดอก ต้องหาเบิ่งดีๆนะคะ นี่ โอ้นี่ดอกงามค่ะ อยู่ทางนี้อีกค่ะดอกหนึ่ง ว้าย หมด สองดอก นี่ นี่อีกค่ะ ยังทำยังเจอนะคะ นี่ หัวหลุดไป อันนี้หัวหลุด นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เมื่อวานไทยเลยมาพวกนี้ได้ดอกเดียวนะคะ ฝั่งนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ นี่หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอกงามๆเพียดอกงามจัง
ล้างนะเรียกไปล้างเลย
นี่ดอกสวยมาก นี่กระตาเห็ดเฮา นี่สามอันเรียงกัน
เออไปที่ไปที่
สี่ เพียหันไหน
ไปที่
นี่ นี่จีหนึ่ง นี่งามๆ ค่ะมื้อนี้เขาก็ได้ซ้ำนี้ค่ะนี่อันนี้กระตาไทยเลย นี่หาเห็ดสองชั่วโมงครึ่งนะคะ นี่ค่ำแล้วนะคะค่ำแล้วก็เจอเห็ด อันนี้กระตาของพี่สาวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยน้องมาม่าน้องฟอร์จูนได้เลยค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ